สวัสดีครับญาติมิตรพี่น้องก็ ปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เริ่ม 6 โมงพอดี ก็ปั่นไปสัก 45 นาที ปั่นไปสัก 45 นาทีแล้วก็ จะทำอันนี้ครับเป็นภารกิจประจำวันนะฮะ เป็นภารกิจประจำวันถ้าไม่ติดเรื่องอื่น แต่ก็พยายามที่จะ ไม่ให้ติดเรื่องอื่นแล้วก็ หาเวลาออกกำลังกายวันละ 45 นาที เฉพาะปั่นจักรยานแล้วก็จะไปแกว่งแขน ไป ยืดพื้นอะไรพวกนี้นะอีกสัก15 นาทีก็เป็น1 ชั่วโมง ทุกวันนะครับทุกวัน วันนี้ก็อนุญาตที่จะพูดคุยถึงเรื่อง สถานะของคุณเทพไท เสนพงศ์ สส.เขต 3พรรคประชาธิปัตย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชมีคำพิพากษา จำคุกคุณเทพไท เสนพงศ์2 ปี ตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีก10 ปี ก็ยังมีข้อเคลือบแคลงสงสัยเรื่องของ ฐานะของคุณเทพไทว่า พ้นจากสสแล้วหรือยัง พ้นจากสสแล้วหรือยังเนื่องจากว่า เพิ่งจะเป็นคำตัดสินของ ศาลชั้นต้นนะครับเป็น คำตัดสินของศาลชั้นต้น แต่มีคนโต้แย้งเหมือนกันว่า มีบางมาตราเขียนว่าถึงแม้ว่า คดีจะยังไม่ถึงที่สุด ก็ถือว่าสิ้นสุดสภาพการเป็นสสนะครับ วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งกลาง ได้รับหนังสือจากเลขาสภาผู้แทนราษฎร ส่งไปถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ฐานะความเป็นสสของคุณเทพไทยังอยู่หรือไม่นะครับ อันนี้ ก็คงใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับในการ ที่จะให้ศาลวินิจฉัย ว่าฐานะของคุณเทพไทตอนนี้อยู่ในฐานะพันเปลือ แต่ว่าในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว คณะกรรมการการเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชก็เริ่มมีการประชุมเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการ จัดการเลือกตั้งแล้วนะฮะก็เตรียมไว้ก่อน ที่ได้เลือกไม่ได้เลือกได้ค่อยว่ากันแต่ว่าเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ และก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวของคนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง ใน เขต3จังหวัดนครศรีธรรมราชยาน อำเภอชะอวดอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจุฬาภรณ์อำเภอ ปลาพรม นะครับ เขตนี้เดิมเนี่ย นอกจากคุณเทพไทที่ลงแล้วได้รับเลือกเป็นรส ก็มีนายอำเภออาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณ แล้วก็อีกหลายคนนะครับลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งที่แล้ว แต่ว่านายอำเภออาญาสิทธิ์ได้อันดับที่2ในสังกัดของพรรคพลังประชารัฐ ผมเองได้คุยกับนายอำเภอแล้ว นายอำเภออาญาสิทธิ์ยืนยันว่า ถ้ามีการเลือกตั้งจะลาออกจากนายอำเภอ แล้วมาลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแน่นอน ส่วนใครจะลงสมัครเป็นคู่แข่ง ตอนนี้ไม่สนใจนะครับ สามารถที่จะแข่งกันได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณวิทยาแก้วประได คุณอภิชาศักดิเศษ หรืออาจารย์เจ้าวัดเส้นพงศ์ หรือใครก็แล้วแต่ในตระกูลเส้นพงศ์ที่จะมาลงเลือกตั้ง รวมถึง คนจากพรรค ก้าวไกลแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าพรรคก้าวไกลจะ ส่งคนลงเลือกตั้งหรือไม่แต่ว่าคราวที่แล้วในนามของพรรค อนาคตใหม่นี่ก็ส่งคนลงเลือกตั้งอยู่นะครับ ก็เข้าใจว่าสนามเลือกตั้งนี้ถ้า ไม่มีการสู้เอียกัน ก็คือไม่มีการ ไปตกลงกันว่าจะไม่แข่งขันกันในพรรครัฐบาล ก็คือประชาธิปัตย์ พรรครัฐบาล พลังประชารัฐพรรครัฐบาลถ้าว่าไม่มีการสู้เอียกันก็จะเป็นการแข่งกัน อย่าระหว่างประชาธิปัตย์พลังประชารัฐแล้วก็พรรคก้าวไกล ยกเว้นว่าพรรคประชาธิปัตย์ มีการเจรจาพูดคุยกันกับพรรค ร่วมรัฐบาล อื่นๆ ข้อไม้ลงแข่ง อันนั้นก็อีกเรื่องนึง ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างประชาธิปัตย์กับ พรรคก้าวไกล ส่วนพรรค พลังประชารัฐอาจจะถูกขอร้องให้หลีกทางให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ถึงแนวโน้มว่าเขตนี้คุณ วิทยาแก้วพระใดอาจจะมาลงเลือกตั้ง เนื่องจากว่าเป็นเขตเดิมของคุณวิทยาแก้วพระใดอยู่แล้วนะครับ ตอนที่เขตเลือกตั้งเป็นเขตใหญ่ ก็เข้าใจว่าน่าจะ มาลงเลือกตั้งคราวนี้ อันนี้คิดเอาเองนะครับ แต่ว่ายังมีตัวเลือกอื่นๆอีกหลายคนเช่นว่า แม่ของพระแทนไม้ หรือว่าอาจารย์จวัดไม้หรือว่าคุณอภิชาศักดิ์เศษไม้อันนี้ยังไม่รู้นะครับ มีความคืบหน้าพันเผือเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ